สายมูแห่ไหว้ ท้าวเวสองค์ดำ อายุราว 50 ปี เชื่อว่าให้โชค แก้บนด้วยหัวหมู 500 หัว ไก่ต้ม 1,000 ตัว หลังเจ้าของเดิมประมูลมาไว้ที่บ้าน แล้วเจอเรื่องลี้ลับ จนต้องนำมาถวายหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ณ วัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ พระครูปลัดพุทธสิทธิ์ สิริปัญโญ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่า ท้าวเวสสุวรรณที่นำมาไว้บริเวณพระธาตุเจดีย์หมื่นหินทางทิศเหนือ ที่กำลังก่อสร้าง ตอนนี้มีชาวบ้านเข้ามากราบไหว้เป็นจำนวนมาก ซึ่งท้าวเวสสุวรรณองค์ดังกล่าวมีอายุราว 50 ปี มีลูกศิษย์นำมามอบให้หลวงปู่ศิลา สำหรับองค์ท้าวเวสสุวรรณมีสีดำทองหล่อด้วยโลหะ หลวงปู่ตั้งชื่อให้ว่า ปู่เวสองค์ดำวัดพระธาตุหมื่นหิน ชาวบ้านที่มากราบไหว้หลายคนเดินทางเพื่อมาแก้บน เช่น หัวหมู 500 หัว ไก่ต้ม 1,000 ตัว ไข่ไก่ 15,000 ฟอง เมื่อถวายเสร็จ แจกจ่ายชาวบ้านทั้งหมดเป็นมหาทาน ซึ่งคนที่มาขอส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการงาน โชคลาภ ค้าขาย เจรจา ติดต่อซื้อขาย ตอนนี้มีคนเดินทางมาแก้บนกับท้าวเวสสุวรรณเกือบทุกวัน เดิมเจ้าของท้าวเวสสุวรรณองค์ดังกล่าว ได้ประมูลมาจากรีสอร์ทแห่งหนึ่ง ที่ดำเนินกิจการอยู่ริมทะเลในจังหวัดแห่งหนึ่ง และนำมาไว้ที่บ้าน ซึ่งระหว่างนั้นมีช่างที่เข้ามาต่อเติมบ้าน บรรดาช่างต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามักเห็นคนเดินและเข้ามาปลุก โดยมีผิวกายสีดำ ทำให้ต้องเปลี่ยนช่างที่มาปรับปรุงบ้านหลายครั้ง สุดท้ายเจ้าของบ้านต้องตัดสินใจนำมาถวายไว้ที่วัด พอนำท้าวเวสสุวรรณมาไว้ที่วัด ช่วงแรก บรรดากู้ภัยที่จะเดินทางมาที่วัด ช่วงกลางคืนก็จะเห็นมีคนนั่งอยู่บนกุฏิ ซึ่งตอนแรกก็นึกว่าเป็นโจร เลยวิ่งไปเปิดไฟเพื่อตามจับ แต่ก็ไม่เจอ น่าสนใจว่าเจ้าของเดิมเมื่อนำมาถวายวัดแล้ว กิจการส่วนตัวก็เจริญรุ่งเรืองมากขึ้น ซึ่งหลังจากนำมาไว้ที่วัด หลวงปู่ได้มีพิธีอัญเชิญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัด ให้มาสถิตในองค์ดังกล่าว ส่วนการสร้างพระธาตุเจดีย์หมื่นหิน วชิระโสภณญาณ เป็นดำริของหลวงปู่ศิลา โดยก่อนการก่อสร้างบรรดาลูกศิษย์ก็มีการถกเถียงกันถึงการนำศิลปะที่จะมาสร้าง โดยบางส่วนก็อยากให้เป็นตามแบบพระธาตุพนม และศิลปะแบบฝั่งลาว จนสุดท้ายหลวงปู่ได้ตัดสินใจสร้างตามแบบศิลปะล้านช้าง จึงได้ไปถอดแบบมาจากพระธาตุหริภุญชัย ซึ่งหลวงปู่เคยปรารภไว้ถึงนิมิตความผูกพันกับพญานาคทางภาคเหนือ โดยตอนนี้องค์พระธาตุก่อสร้างแล้วเสร็จเฉพาะภายนอก เหลือการตกแต่งภายใน พระครูปลัดพุทธสิทธิ์ สิริปัญโญ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ กล่าวต่อว่าขณะนี้หลวงปู่ศิลาสิริจันโทพักอยู่สองสถานที่ระหว่างวัดพระธาตุหมื่นหินและธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลาสิริจันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ แต่ด้วยสังขารของหลวงปู่ที่มีอายุมากแล้ว ทางคณะกรรมการจึงมีมติให้ประชาชนที่สนใจเข้ามากราบไหว้พร้อมกันเวลา 8.00 ถึง 9.30 น.ณ ธรรมอุทยาน จากการติดตามหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ตั้งแต่ปีพ.ศ.
2540 ได้เห็นวัดปฏิบัติของท่านมาตลอด และมีการปฏิบัติมาอย่างสม่ำเสมอ ตั้งแต่ยังไม่มีลูกศิษย์เข้ามามากมายขนาดนี้ โดยท่านมีความแตกฉานด้านอักขระเลขยันต์ ภาษาขอมและตำราโบราณ จึงทำให้ มีอักขระโบราณปรากฏในผ้ายันต์ของท่าน หลวงปู่ศิลาตอนนี้อายุ 79 ปี บวชมาแล้ว 27 พรรษา สำหรับญาติโยมที่ต้องการมา กราบหลวงปู่ในวันหยุด สามารถวางแผนเดินทางมาได้ ซึ่งสามารถไปท่องเที่ยวได้ทั้งที่วัดพระธาตุหมื่นหินและธรรมอุทยาน ซึ่งมีระยะห่างกันไม่เกิน 70 กิโลเมตร ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูล ไทยรัฐโพสต์ ขอให้ผู้ฟังและ FC ทุกท่าน สุขกายสุขใจปลอดภัยและมีความสุข